เออขอโทษไหมผิดไหมพี่เออที่ทำไปเนี่ย
ผม เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น ผม ยอมรับผิด ผมขอโทษพี่พี่ตำรวจทุกท่าน
ครับ
ด้วยที่ที่ที่ทำให้เสื่อมเสีย
ครับ
แล้ว วันหลัง ผม จะพยายามกินยาให้สม่ำเสมอเพื่อควบคุมตัวเองแล้วไม่ให้เกิดการอย่างนี้อีกผมสัญญาครับ
อ๋อ ครับครับครับพี่หวังว่าสังคมคงให้อภัยนะพี่นะ ครับครับ
ผมผมมีโรค ระบบทางประสาทจริงๆต้องไปรักษาแล้วก็กินยาจากสถาบันโรคประสาททุกวันครับ
ครับครับครับพี่ครับ
ผมเป็นจริงๆครับสาบานราคาได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดติดติดทั้งหลายครับ
ครับครับครับพี่โอเคครับครับสวัสดีครับ
มาจอดก่อนพี่มา
ใช่มึงมาจอดก่อนกูมาจอดห่างมึงเป็นตอก กูมาจอดหลังมึงก็จริง
ถามถามน้องๆบนรถครับ
ไม่ต้องถามน้องมึงรถนะมึงมึงถอยมาชนมึงรับผิดชอบเดี๋ยวโทรตามตำรวจ
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอน ไม่ใช่แน่นอน อ่าพี่โทรตามมาเลยครับพี่โทรตามมาเลยเพราะผมดึงเบรกมือไว้มันจะมันจะถอยมาหาพี่ได้ไง
จบ กูกดปาร์คเอาไว้อะกูกดปาร์คเอาไว้น่ะเนี่ยมึงมาดูรถกูจะไหลไปได้ไง
ผมไม่ดูพี่หรอกครับผมผมไม่มีโดนพี่แน่นอน ไม่ใช่แน่นอนว่าผมดึงเบรกมือไว้พี่พี่จะแจ้งตำรวจพี่แจ้งมาเลยครับ
พยานเห็น
เนี่ยมีพยานอยู่
ว่า
อ้าวว่าใครเดิน
อ้าวคำพยานลุกมา
อ้าวน้องเห็นอะไร อ่าพี่เลื่อนมา
เลื่อนมาเยี่ยแล้วกูกดปาร์คแล้วกูจอด
อ้าวถามน้องก่อนดิน้องของคนกลางเนี่ยพี่จะมาเถียงอะไรเล่า
มึงเดินหน้าดูนี่ว่าเสียหายไหม
อ้าวผมผมรถผมไม่เป็นไรอยู่แล้วครับ
อ้าวมึงเดินหน้าเสียดูว่ารถกูเสียหายไหม
แล้วแล้วทำไมผมต้องขยับล่ะ พี่เป็นคนเดินหน้ามาชนผมพี่จะบอก
โอ้ไอ้สัตว์นี่เดี๋ยวมันยิงกระบาลแม่งเลย
อ้าว พี่ถามเขาน้องกับนั่งอยู่ผมดู
กูบอกให้มึงขยับไปดูที่มันเสียหายไหมถ้าไม่เสียหายก็จบ
อ้าวแล้วทำไมผมต้อง อ้าวผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
มึงลองขยับดูดิ
อ้าว พี่จะมาบังคับผมได้ไงอ่ะแล้วรถผมอยู่จอดอยู่เฉยๆนะ อ้าวพี่จะมาโทษผมเนี่ย
รอเดี๋ยวกูกูไปตำรวจอยู่โรงพักเนี่ยรอ